ครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับที่นี่งานเบญจมาศบานในบ้านหมอกนะครับ ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับที่นี่นะครับดอกเบญจมาศนับหมื่นดอกนะครับได้ บานสะพรั่งนะครับเบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศนะครับก็ วันที่ สิบสี่ นี้นะครับก็จะสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะมีนะครับการจดทะเบียนสมรสหมู่นะครับที่แปลงเบญจมาศแห่งนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเลยครับอยาก ให้มาเที่ยวที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีนะครับอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับที่นี่นะครับ นอกจากจะบรรยากาศเป็นโอโซนอันดับเจ็ดของโลกแล้วนะครับก็ท่านจะได้ชมกับบรรยากาศ วังน้ำเขียวนะครับไม่ได้มีดีแต่แค่เบญจมาศนะครับพื้นที่รอบๆนอกเข้ามานะครับรวมไปถึงแปลงผักปลอดสารพิษต่างๆนะครับ อ่านพูดอย่างเดียวก็คงไม่พอนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับวันที่เก้าถึงยี่สิบห้านี้นะครับก็ขอเชิญมาเที่ยวนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมากับงานเบญจมาศบานในบ้านบอกนะครับ ครั้งที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วนะครับที่นี่มีอะไรมากกว่าที่ท่านคิดครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ